สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่บุ๋มค่ะ วันนี้มีน้ำปลาร้า ขนมจีนน้ำปลาร้า ใส่พริกป่นนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อปลาดุกมาสองตัว แล้วก็คิดอยากกินน้ำปลาร้า เห็นช่องคนอื่นเขากินเนาะ ใส่พริกด้วย คือสิแซ่บ อันนี้ชอบกินเผ็ดนะแม่บุ๋ม แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ แม่บุ๋มได้ขนมจีนมา ขออนุญาตแกะขนมจีนก่อนดู กว่าจะได้แต่ละคลิป ใส่ลงไปเลย เก็บปลานิดนึง เออ นี่แหละพี่น้องคะ โอเค มาค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำปลาร้า แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มีถั่วนะ เป็นผักกับ ล้างเมาส์เลย กรอบมาก จัดอยู่เบิดมื้อ กว่าจะได้แต่ละคลิป ซื้อปลาดุกมา มาค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำปลาร้า เนื้อปลาดุก แซ่บแซ่บ ใส่มือแซ่บกว่า แซ่บค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ลูกๆ ไปโรงเรียนแล้ว แม่บุ๋มก็เลยถ่ายอยู่คนเดียว ถั่ว มีแคบหมูด้วย อยากกินขนมจีนนานแล้วแหละ เห็นเขาขายปลาดุกว่าซั่น เฮ้ย ซื้อมาทำกินก่อนนะ คิดอยากเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ วันนี้ไปอาบน้ำมา หน้าขาวเป็นมึน ฮ้อน ฮ้อนหลาย ลูกโดดก็มีพี่น้อง แต่บ่ไหวหรอก พริกป่นก็พอแฮงแล้ว ถั่วก็กรอบอยู่ ถั่วก็แพง อยากไปปลูกเองเด้เนาะ ตามปลา ขอเพิ่มขนมจีนหน่อย เพิ่มขนมจีน น้ำปลาร้าเลยค่ะ ผู้ใด มีเห็ดเผาะเอามาฝากได้เด้อ อยากกิน <laughs> อยากไปหาเอง ว่าแล้วเนาะถ้าเราอยู่บ้านนอกนี่ ไปหาเองแล้ว ปลาดุกกับเนื้อนุ่มดีจัง สองตัวตกตัวละ15 บาท แซ่บอยู่ค่ะ กินน้ำปลาร้า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ